ผมอายุ สี่สิบเอ็ด ปี แฟนสาวเนี่ย สามสิบสอง แฟนมีปัญหามดลูกต่ำ อยากมีลูกจะมีได้หรือไม่ครับ
ไอ้มดลูกต่ำนี่ชัญวลีไม่รู้ว่ามันมาจากไหนน้องตังก็คือ
ค่ะ
ชัญวลีก็เจอคนผู้หญิงหลายคนมาด้วยอาการกลัวมดลูกต่ำตรวจภายใน แล้วก็จะถามว่าคุณหมอมดลูกต่ำไหมคะ
ค่ะ
มดลูกต่ำดิฉันต่ำใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วชัญวลีก็จะเงียบไปแป๊บนึงบอกว่าคุณเอามดลูกต่ำที่ไหนมา ข้อที่หนึ่งคุณยังไม่เคยคลอดลูกเลยนะคะอันนี้หมายถึงคนที่ไม่เคยคลอดลูกกลัวมดลูกต่ำอันที่สองคุณก็ไม่เคยคลอดทางช่องคลอดเลยคุณผ่าคลอดตลอดมันจะต่ำได้อย่างไรนะคะ
อืม <chuckles>
อันนี้ก็ตรวจภายในดูช่องคลอดเราลึกแค่นิ้วชี้ค่ะดังนั้น
ค่ะ อืม
ใส่มือเข้าไปในนิ้วชี้จะเจอปากมดลูกนี่คือไม่ต่ำนะคะแต่ถ้าคุณนั่งยองๆแค่นี้คุณอาจจะเจอปากมดลูกก็ถือว่าธรรมดาถ้ามดลูกต่ำหรือว่าหย่อนมันจะปลิ้นออกมาให้เห็นนะคะดังนั้นสรุปว่าโอกาสที่มดลูกต่ำ
ค่ะ อืม
หรือมดลูกหย่อนอันนี้ค่อนข้างจะน้อยแล้วก็มีความเชื่อที่ผิดหรือว่าไม่ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์คือมดลูกต่ำไม่ท้องอ้าวมันต่ำมันลงมารับน้ำอสุจิปากมดลูกก็ลงมารับน้ำอสุจิท้องสิคะทำไมจะไม่ท้อง
อืม อ๋อ ค่ะ
ชมลีเคยเจอคนไข้มดลูกไหลยังท้องเลย นะคะ
อืม
มดลูกปลิ้นออกมาข้างนอก นะคะ
หมายถึงว่าออกมาทางช่องคลอดเลยเหรอคะ
ก็ท้อง ใช่ใช่คือมันหย่อนลงมาอย่างนี้เลยแล้วก็เขาก็ดันไปมีเพศสัมพันธ์แล้วก็เวลาท้องท้องไอ้ตัวแรกก็ยังหย่อนลงมาอยู่เลยค่ะแต่กลายเป็นคลอดง่าย
โอ้ ค่ะ อืม
นะคะคลอดง่ายและอยู่จนครบกำหนดเลยนะคะ
ค่ะ ๆ <chuckles> ค่ะ
ก็เราบอกโอ้มดลูกหย่อนมดลูกหย่อนเกิดจากอะไรมดลูกต่ำเกิดจากอะไรหนึ่งก็คือมีแรงเบ่งอย่างรุนแรงนะคะหรือยกของหนักเดี๋ยวนี้ยกของหนักโอ้โหตัวช่วยเยอะน้องต่างใช่ไหม
อืม ค่ะ
เออ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ไอ้สิบกิโลยี่สิบกิโลร้อยกิโลไอ้สิบกิโลยี่สิบกิโลก็อาจจะไม่ต่ำมากร้อยโลสมัยก่อนคือแบกข้าวสารหรือหาบน้ำขึ้นท่า
อา
นี่ต่ำแน่นอนนะคะ แล้วก็ข้อที่หนึ่งก็คือ มันต่ำเพราะการคลอดหลายครั้งการคลอดยากการใช้เครื่องมือคลอดสองเรามีการยกของหนักตลอดเวลาสามมีแรงดัน
ค่ะ
ในปอดกับช่องท้องเช่นเป็นโรคไอเรื้อรังมีน้ำในช่องท้องก็จะดันมดลูกมามีก้อนอยู่ในช่องท้องซึ่งทำซึ่งทำให้
อืม อ๋อ ค่ะ
แรงดันสูงดังนั้นโดยทั่วไปไม่ต่ำนะคะและก็มดลูกต่ำไม่ทำให้มีลูกยากนะคะแต่ว่าชวลีเจอนี่เป็นรายวันเลยนะคะว่าเออคุณหมอตรวจหน่อยสิ
อืม ๆ
เวลาปวดท้องน้อยก็คิดว่ามดลูกต่ำจริงๆก็คือมดลูกต่ำก็มีการปวดท้องน้อยจริงแต่การปวดท้องน้อยส่วนใหญ่ไม่ใช่มดลูกต่ำเจอมากที่สุดก็คือกระเพาะฉี่อักเสบน้องตัง
<chuckles> ค่ะ อ๋อค่ะ
กระเพาะปัสสาวะอักเสบเนี่ยเจอมากๆเลยเพราะคุณผู้หญิงกั้นปัสสาวะแล้วก็หลายอาชีพเนี่ยเออชวลีก็บอก บอกว่าคุณจะไปกั้นปัสสาวะเป็นปัสสาวะอักเสบเขาบอกโหหมอ ไอ้กำลังจะไปฉี่คนมาเติมน้ำมัน อ่า มีอาชีพเป็นสาวเติมน้ำมัน
<laughs> ค่ะ
ก็ต้องมาเติมน้ำมันก่อนจะไปฉี่
เออ
พอเราจะลุกปุ๊บอ่ะมาเลยนะคะ หรืออาชีพธนาคารก็เหมือนกัน ก็บอกว่า โอ้โห ตลอดเลย เข้าคิวตลอด เดี๋ยวนี้เขาลดพนักงานธนาคารเขามาเล่าให้ฟัง
อา ค่ะ ๆ
ก็โอ้โห เข้าคิวตลอดไปฉี่ไม่ได้ บอกว่าอย่างไรก็ตาม เออ จริงๆไปฉี่ไม่ได้ติดพันนะคะ ขายของอีกอันนะนะ และอีกอันก็ทำก๋วยเตี๋ยว
<chuckles> ค่ะ อา ๆค่ะ
ขายดีมากเลยหมอ โอ้โห
ค่ะ
ทำโรตี บอกว่าจะเข้าห้องน้ำก็กลัวเขาว่าให้ อ้าวพระเจ้าช่วยก็ ดังนั้นก็เลยผู้หญิงเราก็เลยมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบเยอะ
อืม
อ่า ทฤษฎีก็คือประมาณเกินครึ่งของคุณผู้หญิงเนี่ยนะคะ เคยมีกระเพาะปัสสาวะอักเสบมาก่อนนะคะ แล้วก็ปัจจัยหนึ่งก็คือการกลั้นปัสสาวะนั่นเองนะคะ
รักคืออะไร